เขาจะร่าเริงเขาจะเบิกบานในความมีศีลของตัวเอง แต่คนที่ทุศีลผิดศีล มันจะหม่นหมอง ทีนี้ศีลก็แล้วแต่ของใครของมันนะศีลชาวบ้าน5ข้อศีลอุบาสิกาศีล8ข้อ ศีลของสามเณร10ข้อ นะก็พระวินัยบัญญัติของพระภิกษุ227ของภิกษุณี311ใครทำผิดคนนั้นจะหม่นหมอง โดยอัตโนมัติ แต่มันไม่เหมือนกันนะศีลไม่เหมือนกันอย่างเช่นชาวบ้านเนี่ยเอาสตังค์ไปซื้อของเนี่ยชาวบ้านหม่นหมองไหมคะหรือมีความสุข ชาวบ้านตาวาวนะ <laughs> มีความสุขเพราะเขาเป็นชาวบ้านไง เขาก็เอาเงินเดินไปตามร้านซื้อของ เอาไปให้เพื่อนอะไรเนี่ยเขามีความสุขตาเขาวาว แต่สามเณรีเนี่ยพอประกาศว่าชาตรูปรัชตะปฏิฆาหนาแล้วเนี่ยไม่รับเงินรับทองเป็นของตัวแล้วเนี่ยแต่ก็มีเงินเยอะเลยในมือแล้วก็เดินซื้อของมาเป็นของตัวเองเนี่ยนะ พอซื้อเสร็จเนี่ยนะก็ถูกติเตียนเลย บัณฑิตก็ติเตียนว่า ไหนว่าเธอรักษาศีล10ข้อไงทำไมเธอมีสตังค์เยอะจังเลยเนี่ยแล้วก็ซื้อของน่าเกลียดมากเลยทำไมเธอมาเดินแถวนี้อย่างเงี้ย ก็หม่นหมองใจนะกลับไปก็ทุกข์ใจ เห็นไหมมันต่างกันไหม ชาวบ้านซื้อของมีความสุขเพราะความสุขของชาวบ้านคือสุขจากการมีทรัพย์สุขจากการใช้ทรัพย์อย่างเงี้ย แต่พอมานุ่งห่มผ้ากาสาวพัสปั๊บ แล้วประกาศตนรับศีล10แต่มามีเงินเยอะแล้วซื้อของอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้นหม่นหมองเข้าใจไหมทุกข์ เพราะโดนตำหนิติเตียน แล้วก็พอมีคนแสดงความไม่เคารพก็หงุดหงิด แล้วพอไปถามทำไมเธอไม่เคารพฉัน บอกเคารพทำไมเธอไม่ใช่นักบวชเธอทำตัวเหมือนชาวบ้านอะไรสมมตินะ ก็จะทุกข์หม่นหมอง เพราะนั้นพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่าการรักษาศีลตามฐานะของตนเนี่ย ก็จะช่วยป้องกันอาสวะป้องกันความหม่นหมองความทุกข์ระทม ถ้าเราถือศีล10ไม่ได้เราก็ลาออกจริงไหม เราก็ลาออกไปเป็นจะถือศีล5เป็นชาวบ้านซะพอเป็นชาวบ้านเราเป็นไงเราก็ซื้อของอย่างแฮปปี้ตาวาวได้อีกใช่ไหม แต่เราก็จะสังเกตชัดว่าการที่เรามีสตังค์ซื้อของตาวาวเนี่ยกิเลสเกิดมากกว่าไหม เพราะฉะนั้นศีลนี่เป็นตัวอะไรคะ เป็นตัวคัดกรองกิเลส นะทีนี้คนศีล5ก็เหมือนมีตาข่าย5เส้นเนาะคัดกรองกิเลสโอ้กิเลสรั่วเยอะเลยกลุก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 เข้ามา พอศีล8ก็ถี่ขึ้นมี8เส้น พอศีล10ก็มี10เส้นกรองกิเลสนะ พระภิกษุมีพระวินัยบัญญัติ227ข้อทีนี้กรองถี่เลยนึกออกไหมกิเลสเกิดยากไหมคะ เกิดยากนะฮะสำหรับพระภิกษุเนี่ยกิเลสเกิดยากเพราะมีอันห้ามนั่นห้ามนี่ ห้ามไปหมดเลย ป้องกันไปหมดเลยดีมากเลย เพราะนั้น ให้รู้จักตัวเองว่าตัวเองเนี่ยควรจะรักษาศีลกี่ข้อดีแล้วก็รักษาเสียให้ได้ถ้ารักษาไม่ได้ก็ลาออกได้พระพุทธเจ้าไม่ได้ว่าอะไร อาจารย์ชื่นชมคำสอนพุทธเจ้าตรงนี้ เป็นสิกขติ เนี่ยเป็นศีล ศีลสิกขา ศีลสิกขาคือการศึกษาเรื่องศีลเนี่ยใครศึกษาศีลได้แค่ไหนรักษาแค่นั้น ศึกษาไป โอ้ข้าพเจ้าเป็นชาวบ้านข้าพเจ้าไม่ไหวหรอกจะให้ไปบวชนี่นะ งั้นเธอก็เอาศีลห้าไป น้อยไป ขอ8ได้ไหมได้ได้8นี่ได้ ขอ10ได้ไหมเป็นชาวบ้านด้วยขอ10ลำบากละจริงไหม เป็นชาวบ้านแล้วถือศีล10ลำบากไหมคะ
ลำบาก
ลำบากละเพราะอะไร ขึ้นรถก็ต้องจ่ายเงินอะไรก็ต้องจ่ายเงินแล้วมาอ้างว่าข้าพเจ้าถือศีล10เนี่ยชาวบ้านด้วยกันปวดหัวไหมคะ ปวดหัวนะฮะ มีคนคนหนึ่งมาถึงก็คว้าขนมเราไปกินนะขนมหน้าร้านเราเอาขายเนาะเขาก็มาคว้ากินคว้ากิน เราก็มองเลยเอ้ยกินหน้าตาเฉยเลยนะ พอเสร็จเราก็ดูเขาหยิบไปกี่อันเขาหยิบไป10ชิ้นเราก็บอก30บาทค่ะชิ้นละ3บาท เขาบอกอ๋อถือศีลไม่ใช่เงินค่ะ เราก็ไม่ไหวเหมือนกันแบบโอ้ย คุณจะถือศีลไม่ใช่เงินอะไรไม่รู้แหละแต่ตรงนี้ฉันวางขายนะเนี่ยฉันไม่ใช่มาวางแจกนะก็จะเกิดเรื่องทะเลาะเขาเรียกว่า เรื่องราวปัญหาชีวิตที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดขึ้น นะคะแต่พอเราถือศีล10อย่างเงี้ยนะนุ่งห่มผ้าอย่างเงี้ยเป็นเครื่องหมายว่าถือศีลแล้วนะเนี่ย พอเขามาถามหาเงินจากเราเนี่ยใช่ไหม อย่างเราเป็นสามเณรีเนี่ย เราไปที่ ห้องส้วมสาธารณะแล้วเขาเก็บเงินใช่ไหม เราก็ไปขอเขา ว่าท่านผู้เจริญเนี่ยต้องพูดดีๆนะพูดไม่ดีเขาไม่ให้เข้าหรอก ท่านผู้ใจบุญอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเรียกให้มันเต็มยศหน่อยท่านพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญเนี่ย <laughs> ข้าพเจ้าได้ไปบรรพชาเป็นสามเณรีที่ประเทศศรีลังกามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย ตอนนี้มีทุกข์มากคือปวดท้องฉี่ แต่ไม่มีสตังเลยไม่ทราบว่าท่านผู้ใจบุญจะเมตตาสงสารได้ไหมจะอนุเคราะห์ช่วยเหลือสักน้อยได้ไหม ถ้าหนักใจก็ไม่เป็นไร ก็จะขอเดินไปขอที่บ้านไกลๆนู่นแต่ไม่รู้จะทันขึ้นรถหรือเปล่านะ ถ้าไปบ้านนู่นเนี่ยกลับมากลัวไม่ทันขึ้นรถเพราะรถเขาจะออกภายใน5 นาทีเนี่ย เขาฟังจบ เขา คิดได้ใช่ไหมคะเขามีสิทธิ์คิดละแล้วสังเกตชาวพุทธเราเป็นคนดีไหม ชาวพุทธเราเป็นคนดีขอให้รู้เหตุผลเท่านั้นแหละแต่ถ้าไม่รู้เหตุผลไม่ยอมนะ อยู่ๆเราไปถึงเราบอกว่า ไม่มีตังขอเข้าส้วมหน่อย เขาฟังแล้วเขาหมั่นไส้ไหม หมั่นไส้เลยนะฮะอุ้ยดัดจริต ใส่ฟอร์มอย่างเงี้ยฉันเห็นมีเงินเยอะแยะเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมในประเทศไทยมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องชี้แจงเขาให้ชัดเจน ท่านพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญ ข้าพเจ้า ได้ไปบรรพชาเป็นสามเณรีที่ประเทศศรีลังกามีกติกามีศีลว่าห้ามมีเงินมีทองพกติดตัว ข้าพเจ้าก็พยายามรักษาศีลด้วยการไม่มีเงินไม่มีทองพกติดตัวเลยแต่มันทุกข์ตอนนี้มันปวดท้องฉี่แทบจะไหลอยู่แล้วเนี่ยก็ขออนุญาตขอให้ท่านช่วยเหลือหน่อยได้ไหมขอเข้าส้วมแต่มันไม่มีตังค์ให้เนี่ยถ้าพูดอย่างนี้อาจารย์ว่าชาวพุทธเขาคิดเป็น แต่ถ้าพูดไม่เป็นไม่ได้นะเดินไปถึงบอก ขอเข้าห้องน้ำหน่อย ไม่มีตังค์ ไม่ได้ บางคนก็พูดตอบอย่างนี้เลยนะฮะไม่ได้ไม่ให้เข้าเพราะอะไรเขาหมั่นไส้เพราะทั่วๆไปเขารู้ว่ามีตังค์ แต่ถ้าเราพูดเขาให้ชัดเจนเขาก็จะมองอาจจะสัมภาษณ์ต่อก็ได้ใช่ไหม จริงเหรอเขาพูดอ๋อข้าพเจ้าถือศีลข้อ4ด้วยคือไม่โกหกอย่างนี้นะ รับรองไม่โกหกจริงๆเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคนที่รักษาศีลเนี่ย มีความสุขนะฮะ แต่คนที่จะรักษาศีลได้ดีต้องเป็นคนมี ปัญญา คนไม่มีปัญญาจะไม่มีศีลคนไม่มีศีลจะไม่มีปัญญาปัญญามีอยู่ในคนผู้มีศีลศีลมีอยู่ในคนผู้มีปัญญาเพราะฉะนั้นคนที่มีศีลมีปัญญาเนี่ยเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ และไม่มีความลำบากใจเลยแม้แต่น้อย แต่คนที่มุ่งรักษาศีลโดยขาดปัญญาเนี่ยก็จะเป็นศีลพัตตปรามาสนะคือลูบๆคำศีลแล้วก็มีเรื่องมีปัญหามากมาย อ้าวจบไปตอนหนึ่ง การรักษาศีลช่วยป้องกันกิเลสในอนาคตไม่ให้เกิดได้ไหมคะ ได้เยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
ได้หมดไหม หมดหรือไม่หมด
ไม่หมด
ยังไม่หมดนะงั้นต่อไป คนฟุ้งซ่านคนปั้มเป๋อคนขาดสติ คนพูดมากพูดพล่ามชอบเล่นพูดเพ้อเจ้อเนี่ย ปัญหาเกิดง่ายไหมคะ
ง่าย
เกิดง่ายเกิดทั้งในปัจจุบันและมองอนาคต มีปัญหารออยู่ไหมคะ เนี่ยมองให้เห็นฮะ คนที่มีปัญหาทั้งปัจจุบันทั้งอนาคตเนี่ยเพราะ ขาดสติ ฟุ้งซ่านพูดพล่ามพูดมากพูดเพ้อเจ้อพูดเล่นพูดส่อเสียดอะไรพวกนี้ ไม่สงบ แต่คนที่เขาฝึกสติฝึกสมาธิ พยายามสำรวม นะ แม้โกรธก็มีสมาธิข่มไว้ เลยไม่ค่อยไปโชว์ความเป็นนางยักษ์ให้ใครเห็น ก็ช่วยป้องกันไหมคะ สมาธิกดข่มไว้ถึงแม้มันจะกดนะฮะมันก็จะเหมือนหินทับหญ้าสมาธินี่เหมือนหินทับหญ้าไว้ ก็ยังดีไหมคะ ก็ยังดีถ้าไม่มีหินทับหญ้าเนี่ยเธอตายนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสมาธิก็ช่วยแก้ปัญหาในปัจจุบันและช่วยป้องกันปัญหาในอนาคตได้อีกระดับหนึ่งไหมคะ
ได้ค่ะ
ช่วยได้นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ป้องกันปัญหาอนาคต สิ่งที่ช่วยป้องกันกิเลสในอนาคตคือสติสมาธิ ต่อไป คนขาดความรู้คนไม่มีความรู้ไม่รู้เรื่องทุกข์ ไม่รู้เรื่องเหตุเกิดทุกข์ ไม่รู้ว่าความติดใจเพลิดเพลินเป็นเหตุเกิดทุกข์ ไม่รู้ความดับทุกข์ไม่รู้ความอยู่ในความคุ้มครองปิดกั้นจากตัณหาสามเนี่ยนะไม่รู้ทุกขานิโรโธ ไม่รู้ ทางดำเนินชีวิตให้เข้าสู่ความปิดกั้นปัญหาตัณหาสามเนี่ยนะ คนนี้มันไม่รู้อะไรเลยเนี่ยปัญหาเกิดบ่อยได้ไหมคะ
ได้
แล้วมองอนาคตเนี่ยปัญหามีสิทธิ์เกิดไหม
มีสิ
ของมันไม่รู้อ่ะใช่ไหม อย่างเช่นเขาไม่รู้ว่าการเป็นชู้คนอื่นเป็นกิ๊กเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหามากมาย เพราะเขาไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคตนู่นเขาถึงยอมตัวเป็นกิ๊กยอมตัวเป็นชู้ใช่หรือเปล่า มันไม่รู้อ่ะมัน ไม่ได้คิดถึงอ่ะมันคิดถึงแต่ความสุขในปัจจุบัน มีความสุขที่ได้สบตากันมีความสุขที่ได้แอบไปหากันมีความสุขที่ได้ ตื่นเต้นดีนะตื่นเต้นดี แอบลักลอบเจอกันแอบโทรศัพท์หากันเนี่ยอุ้ยมีความสุขจังเลยเนี่ยเพราะเขาไม่รู้ว่าการทำอย่างเนี้ยปัญหาในอนาคตจะเกิดขึ้น เขาไม่รู้จริงๆ คือถ้าถามว่าก็ตอนวันนั้นถามมันยังตอบได้เลยอะ แล้วมันสอนคนอื่นด้วยนะมันสอนคนอื่นด้วยว่าการมีชู้ไม่ดีอย่างงอนอย่างนี้ แล้วทำไมตอนทำเนี่ยเขาถึงทำได้คำตอบขณะทำไม่รู้ ขณะรู้ ไม่ทำ เข้าใจไหม เพราะนั้นคนที่เป็นวิทยากรเนี่ยสอนคนอื่นช็อตเนี่ยนะ ผิดศีลไม่ดีอย่างงนผิดศีลไม่ดีอย่างนี้สอนเสร็จ พอเจอชู้คู่รักเนี่ยลืมเลยไหม ลืมเลยไปเลย พอตูมขึ้นมาถึงก็ แต่แทนที่เขาจะบอกว่า ความรู้เรื่องว่าผิดศีลแล้วมันจะทุกข์เนี่ยมันไม่เกิดเขาไม่พูดนะฮะ เขาจะพูดว่า ผิดพลาดไปหน่อย ถ้าทำให้เขาจับไม่ได้เนี่ยก็รอดอยู่ นะเขาจะคิดอย่างนี้แต่นี่พอผิดพลาดไปหน่อยโดนเขาจับได้ ไปคิดเรื่องโน้นไป ที่จริงต้องจริงๆว่าอ๋อ จิตรับได้อารมณ์เดียวจริงๆพอจิตเกิดกิเลสครอบงำเนี่ยเป็นไง สติปัญญามันหายหมดเลยมันไม่มาอีตอนนั้นมันไม่มาแต่เมื่อวานมีไหม เมื่อวานตอนถือไมโครโฟนเป็นวิทยากรเนี่ยมีสติปัญญาเฉียบแหลมไหมคะ เฉียบแหลมมากสอนดีมาก แต่เมื่อเช้านี้เนี่ย โอ้ยไปเกิดกิเลส สติปัญญาอยู่ไกลไปเลย ไม่เกิด เพราะฉะนั้นสติปัญญาเนี่ยเป็นรูปธรรมหรือเป็นนามธรรม เป็นสิ่งที่เกิดปั๊บ
ดับ
ดับหายเหลือแต่ ชื่อมันเลยเป็นแค่นามธรรมแล้วมันเป็นสภาพรู้นะฮะ กิเลสก็เป็น นามธรรม
นามธรรม
เกิดแล้วดับไม่เหลือเหมือนกัน และเป็นเพียงสภาพรู้ซึ่งเกิดแล้วดับเหลือแต่ชื่อ ทั้งสองตัวนี้น่ากลัวมาก นะ เป็นมิตรที่เป็น magic friend เข้าใจไหมฮะ สติปัญญาที่เป็น magic friend นะฮะคือเป็นเพื่อนที่อัศจรรย์ลั่นเลื่อนวัดโผล่เข้ามาอย่างเงี้ย และไอ้กิเลสนี่ก็เป็นอะไร จะเรียก magic ก็ไม่ได้ต้องเรียกอะไรเป็นอะไรที่ suddenly มันเป็นอะไรที่มันตื่นเต้นมากเลยมันโผล่แวบเข้ามา มันเป็นอะไร มันเป็น excellent หรือเปล่ามันเป็นอะไรที่มัน เยี่ยมมากเลยมันเวลากิเลสมันจะเกิดมันก็พุ่งหลาวเข้ามา แล้วมันก็ทำงานปึ๊ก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 แล้วอีตอนนั้นเป็นไง Magic Friend อยู่ไหน หายหน้าหายตาไปหมดนะมันเกิดไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของจิตอย่างนั้น โดยธรรมชาติที่เป็นเอกัคคตาเข้าใจไหม เอกัคคตาเป็นสังขารขันธ์มีหน้าที่ปรุงจิตให้รับได้ทีละหนึ่งอารมณ์เท่านั้น มันเป็นหน้าที่ของเขา มันเป็นหน้าที่ที่รับได้ทีละหนึ่งเดียวแต่ถ้าเราโวยวายนะโอ้ก็น่าจะให้รับได้สักสอง คือเวลามีกิเลสก็ให้สติปัญญามาด้วยอย่างเงี้ยถ้างั้นยุ่งไหมคะ จำได้ทีละสองคิดได้ทีละสองนี่ยุ่งไหมคะ ยุ่งเลยนะสับสนเลยนะ เขาบอกกับเราว่าเขาจะเอาข้าวให้เรารับประทาน หูได้ยินอย่างนี้จริงๆ ความจำก็แม่นมากเลยแล้วความคิดก็คิดจะกินจริงๆเลยเนี่ย แล้วเขาก็ยื่นจานตัวหนอนเข้ามาเนอะไหม หนอนยัวเยียดุกดิกดุกดิก ตอนนี้ไม่ใช่เข้าทางหูแต่เข้าทางประตูตาพอเห็นปุ๊บเนี่ย ความจำเปลี่ยนเลยชัดเจนเลยคือหนอน ความคิดก็ชัดเจนเลยคือไม่ทาน แบบนี้ดีไหมคะ ชัดเจนอย่างนี้ดีไหมคะ แต่ถ้ามันเกิดทีละสองยุ่งไหมคะ พอเขาบอกข้าพเจ้า จะเอาข้าวมาให้ท่านรับประทาน ขอให้ท่านรับประทานอย่างสบายใจแล้วก็ยิ้มมีความสุขแต่พอเขายื่นจานมาเนี่ยมันเป็นตัวหนอนดุกดิกดุกดิกเนี่ยแล้วความจำมันก็เกิดมีสองขึ้นมา ข้าวแอนนอนข้าวแอนนอนเนี่ยนะ ข้าวด้วยหนอนด้วยเนี่ยแล้วความคิดก็เป็นสองด้วยคือ กิน เอ๊ะหรือไม่กินกินไม่กินยุ่งไหมคะ
ยุ่ง
ทุกวันนี้อะไรที่ชัดๆเนี่ยดีแล้วไหม
ดีแล้ว
ดีแล้ว ดีแล้ว จิตรับได้อารมณ์เดียวเนี่ยดีแล้วไม่งั้นปวดหัว พอเห็นแม่จำใครคะ
จำแม่
ไหว้ไหม
ไหว้
สวัสดีค่ะแม่ หันหน้ามาเจอคนใช้ต้องจำไหม
จำค่ะ
แล้วต้องตัดสินใจนะไม่ต้องไปไหว้คนใช้ใช่ไหมแต่ถ้ายังจำเป็นสองคิดเป็นสองงงๆไหม เห็นแม่ก็สวัสดีค่ะแม่พอเห็น